การสั่งสมบุญด้วยการปิดทองรอยพระพุทธบาทจำลอง การถวายสังฆทาน ใส่บาตรพระประจำวันเกิดและสักการะพระพุทธศิลามหามุนี ที่มีอายุกว่า สามร้อย ปี ถือเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ของชีวิต วัดศรีเมือง ขอเชิญทุกท่านเที่ยวงาน ปิดทองประจำปีวัดศรีเมือง สิบสอง ถึง สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายในงาน ท่านจะได้ร่วมบุญด้วยกิจกรรมการกุศลมากมาย ไม่ว่าจะเป็นปิดทองรอยพระพุทธบาทจำลอง ถวายสังฆทาน ใส่บาตรพระประจำวันเกิด และสักการะพระพุทธศิลามหามุนี ที่มีอายุกว่า สามร้อย ปี งานนี้มหรสพชมฟรีตลอดงาน พิเศษ สิบสอง มีนาคม พบกับความมันสไตล์รถแห่กับวงขวางตะวันส่ง
มาตาเรามาย่อกันรักกันเฮียฮะโอ้โหพี่บ่าวน้องเต้าตูกูตูลูกโอเคมาตาเรามาย่อกันรักกันเฮียฮะโอ้โหพี่บ่าวน้องเต้าตูกูตูลูกโอเค เจอคนสวยจัง
และ สิบสามถึงสิบสี่ มีนาคม ท่านจะได้พบกับสุดยอดอมตะลิเกไทย คณะลูกกบเสียงหวาน
ขอบคุณครับ
อย่าลืม สิบสองถึงสิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปเที่ยวงานปิดทองประจำปีวัดศรีเมือง ณ วัดศรีเมือง ตำบลนครนายก อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก งานนี้มหรสพชมฟรีตลอดงาน หนึ่งปีมีครั้งเดียว ไปสร้างบุญใหญ่เสริมมงคลชีวิตที่วัดศรีเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก งานนี้ต้องไม่พลาด
กลิ่นธูปควันเทียนลอยกรุ่น กลิ่นธูปควันเทียนลอยกรุ่นไหว้พระทำบุญด้วยดอกไม้ธูปเทียน